เดี๋ยวเราจะมาแกล้งแม่กัน วันนี้วันเกิดแม่จอยนะคะ เดี๋ยวหนูจะแกล้งล้มอยู่หน้าบ้านแล้วหนูจะร้อง แล้วมาดูกันว่า reflex คนแก่จะเร็วแค่ไหน ตอนนี้แม่หนูเจ็บขาอยู่ด้วยนะ ไม่รู้จะเดินไหวเปล่า เดี๋ยวทำไปปิดประตูให้แม่ได้ยินเสียงก่อนค่ะ ค่ะ
เป็นอะไรลูก เป็นอะไร ลุกขึ้น เออทราบเนาะ ว่าแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้ห้าสิบแล้วค่ะ
เสียงล้มอุบาทมาก
เอาแย่ว่ะ อ่ะ ขอให้คุณแม่สุขภาพ
แต่ประเด็นคือตั้งแต่แม่เปิดประตูมาแม่เห็นกล้องเขาตั้งแต่แรก
จริงเหรอ
เออ
ใช่
ลูกแม่
นึกว่าใครทำอะไรหนู อ่า
เย
เย้้
ขอให้ลูกๆแข็งแรงเหมือนกันนะ
สรุป
ขอบคุณครับ
คะ
ค่ะ สรุปว่าแม่ยังแข็งแรงอยู่นะคะ
<laughs>